สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาพูดถึง favourite น้ำหอมนะคะ ที่ใช้แล้วชอบมากๆ รู้สึกว่าฉีดแล้วตัวเองสวยขึ้นนะคะ วันนี้ก็รวบรวมมาประมาณ ห้า กลิ่นด้วยกันที่เวลาฉีดไปไหนมาไหนอ่ะคนชอบทักว่าเออใช้น้ำหอมอะไรชอบหอมมากอะไรอย่างนี้กลิ่นส่วนใหญ่ที่นุกใช้นะก็จะเป็นกลิ่นที่จะสบายๆนิดนึงไม่ได้แบบดมแล้วไมเกรนขึ้นแบบไม่ได้ฉุน แล้วก็จะไม่ได้หวานเกินไปนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยที่แอบเห็นคนใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือตัวนี้เลย Chanel Chance นะคะ สีชมพู ตัวนี้ก็คือ มันจะมีความแบบลูกคุณหนูลูกคุณหนูนิดนึงจะหวานหวานแต่ว่าไม่ได้หวานมาก จะมีความแบบแซบๆนิดนึงอะคือนุกจะชอบใช้ตอนกลางคืนมากกว่ากลางวันนะคะ จะเหมาะกับงานกลางคืนมากกว่าสำหรับนุกนะกลิ่นมันจะมีความแบบ intense อะมันจะไม่ได้สบายๆแบบฟุ้งๆขนาดนั้นนะคะ มันจะมีความแบบ intense นิดนึง คือนุกก็จะชอบใช้เป็นตอนกลางคืนมากกว่า แล้วก็กลิ่นมันก็ค่อนข้างติดทนแบบโอเคเลยสำหรับนุกนะกลิ่นมันจะค่อนข้างแบบทนเลยอะก็ชอบแค่ไหนก็ดูจากปริมาณที่ใช้ไปนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็นกลิ่นที่ชอบมากๆในช่วงนี้คือใช้บ่อยแบบมากๆๆๆๆๆๆรู้สึกว่าเป็นกลิ่นแบบคนสวยอะทุกคนแบบฉีดแล้วดูสวยขึ้น ก็คือกลิ่นนี้นะคะ เป็น Diptyque กลิ่น eau rose อันนี้ก็คือเพิ่งซื้อมาเลยทุกคนเป็นกลิ่นจะหวานๆแบบมีความกุหลาบที่ไม่แก่ทุกคน คือนุกก็ชอบชอบกลิ่นกุหลาบมาก แต่ว่าไปดมหลายๆยี่ห้อแล้วมันจะแอบมีความแก่นิดนึงอะแล้วก็มีความแบบปรุงแต่งเยอะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความแบบเป็นกุหลาบแบบธรรมชาติธรรมชาติอะแล้วก็กลิ่นแบบหวานๆรู้สึกว่าเวลาฉีดแล้วดูสวยอะทุกคนเป็นกลิ่นแบบกลิ่นผู้หญิงสวยอะคือชอบมากกลิ่นเนี้ยรู้สึกว่าฉีดแล้วตัวเองสวยขึ้นคือถึงหน้าจะไม่สวยก็แบบกลิ่นสวยไว้ก่อนอะไรเงี้ยคือกลิ่นเนี้ยเวลาใช้มีคนทักหลายรอบมากคือล่าสุดอะดูเพิ่งไปถ่ายโฆษณามาคือมันไม่ได้เป็นโฆษณาแบบจริงจังเลยค่ะนั้นนะเป็นแบบใน Facebook อะไรอย่างงี้แล้วตอนสุดท้ายอะพี่เขาก็เหมือนแบบพี่ที่เหมือนติดต่องานกันเขาก็ไลน์มาถามว่าเออขอถามนิดนึงว่าใช้น้ำหอมอะไรแบบชอบมาก เออคือกลิ่นมันดีมากคือชอบจริงๆอ่ะอันเนี้ยคือแล้วมันไม่ฉุนด้วยนะคือนุกจะเกลียดน้ำหอมที่มันฉุนมากเพราะว่าแบบจะชอบไมเกรนขึ้นอะไรเงี้ยแล้วนุกก็ชอบยี่ห้อนี้มากแบบ Diptyque อะทุกคนคือกลิ่นมันจะมี story อะไรอย่างงี้แล้วก็แต่ละกลิ่นคือใช้ยากมากเลยนะหมายถึงว่าหากลิ่นที่เข้ากับเราอะยากมากนุกไปดมที่เคาน์เตอร์มาประมาณสามรอบจนพี่พนักงานเขาน่าจะรำคาญแล้วอะคือแต่ละกลิ่นมันจะมันจะมีความงงอยู่อะคือถ้าเกิดว่าใครฉีดไม่เข้าก็คือไม่เข้าเลย แบบมีกลิ่นแบบหญ้าๆแบบเขียวๆอะไรอย่างงี้ก็มีนะ แต่ว่าดมไปมันก็หอมอะแต่มันไม่ค่อยเข้ากับเราอะไรอย่างงี้ แต่รู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างใช้ง่ายสำหรับแบรนด์เขาอะคือส่วนใหญ่แบรนด์เขาจะแบบกลิ่นแต่ละกลิ่น unique มาก แบบมันจะเป็นกลิ่นที่ unique จัดๆเลยอะทุกคน แต่ว่าอันนี้จะค่อนข้างแบบใช้ง่ายขึ้นมาหน่อยนะคะ ที่เท่าที่ไปดมมา ก็คือชอบมากชอบมากจริงๆ แล้วขวดก็สวยด้วยอะ ดูดิ อวยเหมือนได้ตังค์เลยอะ <laughs> หอมมากทุกคนให้ดูความแบบ เก๋ไก๋ของขวด แต่ราคาก็แอบแรงอยู่อะทุกคนคือขวดนี้ น่าจะแบบ หกพัน อะไรเงี้ย ก็ก็ก็แพงอยู่ แล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นกลิ่นที่จะราคาย่อมเยาลงมาหน่อยนะคะ จะไม่ได้แพงมากก็คือตัวนี้ Zara Red Vanilla ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่น feel แบบ เซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึง จะไม่ได้เป็นกลิ่นแบบน่ารักอะไรเงี้ยทุกคน มันจะมีความวานิลานิดนึง แต่ไม่ได้วานิลาแบบขนมอะทุกคน มันจะมีความวานิลาแบบ ยั่วๆ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง แต่ว่ามันหอมดี มีความแบบกลางคืนกลางคืนนิดนึงอ่ะ อันนี้คือจะชอบใช้ตอนกลางคืนมากกว่านะคะ และกลิ่นก็ไม่ได้ฉุนมากด้วย คือถึงจะราคาถูกแต่ว่ากลิ่นไม่ได้ดูถูกตามนะคะ คือกลิ่นมันแบบแอบดูแพงเลยอะแล้วก็ติดทนมากด้วย คือติดทนแบบกว่าที่คิดไว้เยอะมาก ติดทนกว่า Jo Malone อีกนะคะ แต่ว่าราคาถูกกว่ากันแบบ ห้าหกเท่าเลย จะเหมาะกับแบบงานกลางคืนนิดนึง แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นแบบน่าจะเป็น favourite ของใครหลายๆคนเลยอันนี้ก็คือ Jo Malone นะคะกลิ่น English Pear กลิ่นนี้มันก็จะเป็น feel แบบสบายๆเหมือนกันอะคือนุกจะชอบน้ำหอมที่มันกลิ่นมันจะแบบสบายๆอะกลิ่นมันเหมือนจะ floral แต่มันก็ไม่ได้ floral ขนาดนั้นนะทุกคน มันจะไม่ได้หวาน แต่มันจะหอมอะคืออันเนี้ยอธิบายกลิ่นไม่ถูกอะคือคือชอบกลิ่นมันหอมแล้วแบบรู้สึกว่าใช้ในวันที่แบบสบายๆ แบบ casual day อะไรเงี้ย แต่กลิ่นอันเนี้ยรู้สึกว่าไม่ค่อยทนเวลาฉีดทีต้องพรมอะทุกคน แล้วแบบไประหว่างวันไม่ถึงครึ่งวันกลิ่นก็หายแล้ว แต่มันอาจจะแล้วแต่คนเนาะ เรื่องน้ำหอมคือแบบ sensitive บางคนก็ใช้แล้วทนมาก บางคนก็ใช้อันเดียวกันแต่ว่าแบบเออไม่ทนเลยนะคะ แต่สำหรับนุกมันไม่ค่อยทนอะแต่ว่าหอมมากชอบกลิ่นมันจะแบบสบายๆเลย แล้วก็ต่อมาเป็นตัวที่เคยพูดถึงไปแล้วว่าชอบมากนะคะ ก็คือตัวนี้เลย Glossier You คือกลิ่นเนี้ยมันเก๋มากทุกคนเผื่อถ้าใครยังไม่เคยได้ดูคลิปที่เคยพูดไปนะคะ มันคือชื่อรุ่น You ใช่ปะแล้วเหมือนมันแปลว่าแบบกลิ่นมันจะแตกต่างกันในแต่ละคนที่ฉีดเหมือนแบบมันจะไปผสมกับกลิ่นของเราแล้วมันจะออกมาแบบ unique อะไรเงี้ยสมมติว่านุกฉีดกับแบบเพื่อนฉีดอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาเป็นคนละแบบกันนะคะ แต่ยังไม่เคยลองนะแต่ว่าเออเขาบอกว่าอย่างนั้น และกลิ่นมันก็จะเป็น feel แบบสบายๆแบบไม่ได้หวานมากกลิ่นแบบฉีดไปไหนก็ได้ทุกคนแบบ fresh หน่อยเหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จแบบเป็นคนสะอาดสะอาดแต่ว่าไม่ได้เป็นกลิ่นสบู่ขนาดนั้นนะแต่ว่าเป็นกลิ่นแบบสะอาดแต่ว่าหอมอะทุกคนเออก็คือชอบมากมันใช้ง่ายมากแบบใช้ไปไหนก็ได้ ล่าสุดก็คือมีเหมือน followers ไปซื้อตามนะคะแล้วเขาก็ทักมาบอกว่าเออชอบมากเลยกลิ่นถูกใจมากอะไรเงี้ยก็คือแบบเออมันแบบใช้ง่ายอะแบบคนน่าจะชอบง่ายนะคะต่อมานะคะอันนี้คือ เป็นยี่ห้อ Kerzon something ไม่ค่อยแน่ใจคืออันเนี้ยซื้อมาจากญี่ปุ่นแบบเหมือนแล้วนั้นไปเดิน ห้างอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วทุกคน แล้วมันก็เห็นเหมือนแบบร้านเขาสวยมากอะเออ แล้วก็เลยลองเข้าไปดูแล้วก็ดมๆมาแล้วก็ได้กลิ่นนี้มานะใช้อะเคยมีคนทักว่าแบบเออกลิ่นหอม แต่ว่าส่วนตัวนุกอะหลังๆรู้สึกว่ากลิ่นมันแรงไป คือจริงๆแล้วกลิ่นมันอาจจะไม่ได้แรงหรอกสำหรับคนอื่น แต่นุกเป็นคนที่แบบ sensitive กับกลิ่นอะแบบไม่ชอบอะไรฉุนๆดมแล้วมันจะปวดหัวก็เลยจะชอบใช้กลิ่นที่มันจะแบบสบายๆหน่อย แต่ว่ากลิ่นนี้มันจะแอบแบบ intense แต่ทุกคนแต่มันหอมนะ มันคือกลิ่น ไม่รู้ว่าชื่อกลิ่นมันอยู่ตรงไหนเอาจริง ก็หอมดีนะคะ แล้วก็ติดทนมากอันเนี้ย <laughs> คือแบบทนมากแบบกลิ่นค่อนข้างแบบ intense เลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ favourite น้ำหอมที่ชอบนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ตัวไหนเหมือนกันแล้วชอบเหมือนกันนะคะ ก็เม้นต์มาบอกกันได้ หรือว่าถ้าใครอยากให้ทำอะไรต่อไปก็สามารถเม้นต์มาบอกกันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย